มาพี่น้องมาเริ่มอ่อมกันเลย มื้อนี้อ่อม ทำกับข้าวด้วยฟืนพี่น้องจ๋า ทำกับข้าวด้วยฟืน แบบธรรมชาติคักๆเลยพี่น้องเอ๋ย ตำ ทำแบบธรรมชาติธรรมชาติ เครื่องประกอบก็เฮ็ดแล้วเบิดแล้ว จ้า ยายก็สิเอาเกลือใส่ เกลือใส่ ทำกับข้าวด้วยฟืน เครื่องปรุงยายก็เอาใส่กระต่ามาเรียบร้อย มีเนื้อ ผักชี ผักชี ผักอีตรู ผักชีลาว ผักอีตู่ สามอย่างพี่น้อง บวบ ก็วางไว้ตามนี้เลย ทำกับข้าวด้วยฟืน บ่ต้องเปลืองแก๊ส ก็บางครั้งก็ไปเฮ็ดคือเก่าคือกัน สูตรมันก็สิบ่เป๊ะๆดอกพี่น้อง เฮาก็สิเหยาะน้ำปลาลงในนี่แน่ เกลือก็ใส่แล้ว น้ำปลาร้า มันบ่แม่นสูตรอ่อมนั้นบ่เป๊ะๆดอก บางครั้งเฮาก็อยากให้เนื้อเฮาเข้า ใส่ส่ำนี้ก่อน หม้อเริ่มเดือดจ้า
ไฟ ไฟ ไฟ
บางครั้งใส่ผักใส่อิหยังแล้ว เฮาจะค่อยปรุงก็ได้ แต่อันนี้ยายอยากให้เนื้อเพิ่นพอดี สิบ่ให้เนื้อจืดเกินไป อันนี้อ่อมหมูใส่ผงปรุงรสนำก็ได้อยู่ ถ้าเป็นงัวมันบ่เข้ากันดอก ถ้าหมูนี่เข้ากัน หม้อเริ่มฟดแล้ว ทันใจขนาดนี้พี่น้องแต่ว่ามันก็ควนนั่นล่ะควนแต่ว่าไข่ยูนไปทางพุ่นโอ้ย ดีดีดีลมพัดหวนไปทางพุ่น หม้อเริ่มฟดยายก็สิเอาเนื้อใส่จ้า ตะไคร้เหลือจาก ที่ยายหั่นตำหรอกยายก็เอาเป็นท่อนมาใส่นี่นำ ฟดทวนๆแล้วพี่น้องจ้า ยายก็จะเอาเนื้อลงไปเลยจ้า กินแบบมีผักมีหญ้าแบบนี้แหละมันดี ผัดยายบ่ค่อยมักดอก กินได้แต่ว่าบ่มัก กินได้แต่ไม่ชอบ ค่อยใส่ไฟเข้าไป ขิวข้วนไฟแน่ก็สั่ง ก้นเตามันอ่ำมั้ง มันจังหอมไปน้ำกันพี่น้องจ้า <laughs> เนื้อเพิ่นติดกัน อันนี้ยายเอามาฝาหม้อยายเอามาบังฝน เดี๋ยวไปล้างก่อน ล้างไว้จะปิดกระทานจะพดไว้ เดือดไว้ปุ๊ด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 แล้วก็ เดือดปุ๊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 ด นี่ เจียวไหมจ๊ะ ใส่เกลือ น้ำปลา ปลาล่า ผงปรุงรส หรือว่าผงอยู่รส ถ้าหมูดินี่ ตำตะไคร้ หอมแดง พริกแห้งพริก สดแดงก็ได้ ตามเฮาชอบใจจ้า นั่นเห็นบ่ไว้บ่พี่น้อง คอยจุไฟเข้าไป เพื่อนปกี้โดนได้กินได้กับข้าวกินเลยหนึ่งข้าวก็ได้ เพื่อนปกี้ทอนได้นี่พี่น้อง ฟืนไม่กี่อันนึ่งข้าวก็สุกแล้ว อยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนา ทุ่งไร่ทุ่งอหย่างละเว้าบ่ถือทุ่งไร่ทุ่งนา ทุ่งไร่ทุ่งนา ดีหลายอย่าง เดือดปุดๆเข้าไป แล้วก็ สิเอา บวบใส่บัดนี้พี่น้องจ๋า เดี๋ยวให้เนื้อเพิ่นอันนั้นจักหน่อยก่อน แต่ว่าอันคันเฮา คันเอาเลยพอกระเทินนี่มันก็อยากหยาบเนาะเนื้อก็ได้ ถ้าเอาพอกรอบๆนี่ก็คือหม้อเดือดเอาลงแล้วก็ใส่ผักแยกก็ใส่ไปเลยนะบวบเหลี่ยม ทำกินแบบง่ายๆ วันนี้อ่อมบวบเหลี่ยม มันบ่นัวเฮาก็เติมอีก แต่ว่าเฮาใส่เอาใส่ให้เพิ่นเข้าเนื้อหมูเนื้อหยัง นี่ล่ะ มันก็สิได้แซ่บ รสเด็ดอยู่กับนี่หอมผักอีตู ผักชี ต้นหอม ผักอีตูหรือใบแมงลักนั่นแหละพี่น้องพี่ กินรสชาติหอม อร่อยอยู่ใน อันนี้ อ้อมถ้ามีผักชีลาวต้นหอมมีผักอีตูนี่สุดยอดแล้ว บ่ต้องเอาหยังมาเปรียบแล้ว ถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งมันก็ไม่อร่อยจ้า ฝาปิดจักบาทก็ได้พี่น้องเด้อก่อนจะเอาหอมใส่เอา ใส่ แล้วเฮ็ดง่ายๆแบบง่ายๆต้องไปเฮ็ดยากดอก ฟืนก็หามาไว้โดนหน่อยโดนใหญ่เอามาไว้สบาย เก็บเศษมะพร้าวไปทิ้งแต่ลูก เริ่มแล้วเริ่มแล้ว บวบเพิ่นบ่สุกยากดอก เดี๋ยวซิมกัน กวดเสร็จบักพร้าวสิลูก โอ้ เผ็ดก็เที่ยวก่อนว่าซั่น จะเอาอะไรใส่อีกวะ คนละจ้ะ น้ำปลาจ้ะ น้ำปลาร้าใส่นิด ซิมมึงแล้ว คันเพิ่นเผ็ดนำหน้าล่ะ ต้องใส่นัวปลาร้าโลดจ้ะ ทุกอย่างพอแล้ว ผงปรุงรส ผงชูรส ปรุงพอแล้ว ซิมอีกที ได้แล้ว หลายนาทีแล้วติพี่น้องจ๋า ยายก็สิเฮ็ดให้เบิ่งส่ำนี้ล่ะจ้า ป๊าดโธ่ 10 นาทีแล้วจ้า